วิธีที่จะหลุดออกจากโลกของความคิดนะ ก็คือรู้ ว่าเรากำลังฝันอยู่ เรากำลังหลงคิดอยู่ อย่างเวลาเรานอนหลับ เราฝันไปเงี้ยแล้วเราเกิดรู้สึกขึ้นมาว่าเฮ้ยนี่มันฝันอยู่เนี่ย เราจะตื่นทันที นี่ว่าจิตของเรามันฝันอยู่ ถ้าเรารู้ว่ามันกำลังฝันอยู่คือมันกำลังหลงอยู่ จิตเราจะตื่นทันที แบบเดียวกัน ถ้านอนหลับอยู่เนี่ยเรารู้ตัวว่ากำลังฝันนะจิตมันจะตื่นร่างกายมันจะตื่นขึ้นมา แล้วเวลาภาวนาอย่างเงี้ย ถ้าเรารู้ทันว่าจิตเราฝันอยู่นะจิตเราหลงอยู่ในโลกของความคิด จิตมันจะตื่นทันทีเลย เมื่อจิตตื่นแล้วก็ฝึกบ่อยๆให้มันตื่นบ่อยๆ ทำกรรมฐานนั้นหนึ่งจิตหลงไปคือจิตมันฝันไปรู้ทัน จิตก็จะตื่น เดี๋ยวก็ฝันอีกฝันอีกรู้อีกก็ตื่นอีก ทำให้มากเจริญให้มาก ในสุดจิตมันจะมีกำลัง จิตมันมีกำลังขึ้นมา มันจะตื่นโดยเราไม่เจตนาอันนี้ แต่ตรงนี้ก็ยัง เป็นโลกียะนะ ยังเสื่อมได้ไม่ต้องตกใจ